เคราะห์ พูดคำว่าเคราะห์แล้วเรารู้สึกไม่ดีเลยเพราะไม่อยากสัมผัสกับ เคราะห์ เคราะห์ที่เป็นทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บเงินทอง คบกับเพื่อนคบกับคนแล้วเป็นทุกข์ มีแต่ทุกโศกโรคภัยต่างๆนานาเป็นเคราะห์ เคราะห์จึงเป็นสิ่งที่คนไม่พึงปรารถนาไม่อยากเจอไม่อยากเห็น ถ้าเราเห็นเราเจอแล้วเรารู้สึกว่าเรามีเคราะห์ เราก็เป็นทุกข์ไปด้วยทั้งนั้น ฉะนั้นแล้วหากว่าเรามีเคราะห์ เราจะแก้เคราะห์ระงับเคราะห์ลดเคราะห์ ให้หายเคราะห์ได้อย่างไร เอาวันนี้มาฟัง เหมือนหลวงพ่อ ช่วงนี้กำลังเผชิญกับวิบากกรรมแล้วมีเคราะห์ เราเป็น นักเทศน์นักพูด เคราะห์ของเราก็เกี่ยวกับการถูกพูดถูกเทศ <laughs> เคราะห์ของพ่อค้าแม่ค้าคือขายของไม่ดี เคราะห์ของ คุณครูคือ หมุนหนี้ไม่ทัน <laughs> หรือเคราะห์ของคุณครูคือเงินเดือนไม่ขึ้น เสนอ ตำแหน่งวุฒิ ไม่ผ่าน แล้วก็เรื่องนักเรียนเรื่องครอบครัวต่างๆเกิดขึ้นวุ่นวี่วุ่นวายเรียกว่าเคราะห์ของคุณครู <laughs> เคราะห์ของตำรวจ มีคดีความอะไรเกิดขึ้น แล้วเฉ่งไม่หมด ก็คือเคลียร์ไม่หมดเป็นต้น เคราะห์ของคนทั่วไปเหมือนพวกเราตื่นเช้า นอนดึก ตื่นเช้า เคราะห์ของเราคือหากินไม่ขึ้น หมุนเงินหนี้ไม่ทัน ใช้ชีวิตอย่างยากลำบากเหลือเกินในปัจจุบัน ค่าแรงก็ ไม่ขึ้น นะเงินเดือนก็ไม่ขึ้นลูกก็เกเรผัวก็ไปทางลูกก็ไปทางเงินทองจะเอามาใช้จ่ายในครอบครัวดูฝืดเคืองไปหมดเลย เคราะห์ เคราะห์ของใครเคราะห์ของโยมปากการ์ตูนเป็นยังไงเคราะห์ของโยมปากการ์ตูนคือธุรกิจโยมไปไม่ค่อยดีเลยซบเซา บางทีโทษเคราะห์ไม่ได้นะโยมปากการ์ตูนนะช่วงนี้มันหน้าไหนหน้าฝน หน้าฝนจะให้ขายของดีหรือจะให้ธุรกิจดี เหมือนหน้าทั่วๆไปเหมือนปีใหม่เหมือนสงกรานต์นี่มันไม่ใช่ มันเป็นหน้าฝน ใครผ่านหน้าฝนไปได้นะ หายเคราะห์ เคราะห์ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน หลวงพ่อก็มีเคราะห์ หลวงพ่อก็มีเคราะห์ เราจะสู้กับเคราะห์หรือภัยร้ายที่มันเกิดขึ้น ทำให้เราอยู่ไม่เป็นสุข วุ่นวี่วุ่นวายกระวนกระวายใจทั้งวันทั้งคืน ใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก ได้ยังไง บางทีก็ไปโทษแต่เคราะห์ ขายของไม่ดี เคราะห์ ขายของไม่ออกเลยวันนี้ ฝนตกทั้งวันเลย มีเคราะห์ มันไม่ใช่มีเคราะห์ฝนตกใครก็จะมาซื้อเขาก็อยู่บ้านก็สิมาก็เปียก มันไม่ใช่เคราะห์ อย่าไปโทษเคราะห์ทั้งหมดนะ อะไรก็เคราะห์แต่เคราะห์ ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องเคราะห์เป็นเคราะห์จริงหรือเปล่า เอามาฟังเรื่องเคราะห์ เคยได้ยินคำนี้ไหมเคราะห์ดีนะ เดี๋ยวนะ เคราะห์ดีนะเอาเคราะห์มีเคราะห์ดีด้วยมีสิ เคราะห์ดีคือ มันจะเกิดเรื่องร้ายเรื่องแย่แต่มันไม่เกิดมันหวุดหวิดมันรอดเรียกว่าเคราะห์ดี เคราะห์ดีนะที่ผ่านมาได้ เคราะห์ดีนะขี่มอเตอร์ไซค์มาน่ะหมาวิ่งตัดหน้า เบรกทัน แล้วตรงนั้นน่ะไม่มีน้ำถ้ามีน้ำถนนลื่นเนี่ยโอ้โหเบรกขนาดนั้นนี่โอ้โหหัวทิ่มเลย เคราะห์ดีนะ เคราะห์ดีเกิดจากอะไร เคราะห์ดีเกิดจากอะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟัง การที่เรา จะเข้าใจ การที่เราจะแก้เคราะห์ได้ให้เราเข้าใจเรื่องเคราะห์ก่อน หนึ่งเข้าใจเรื่องเคราะห์ตามหลักของกรรม หลวงพ่อเคยเทศว่าโยม ไอ้ที่บอกว่า หมดศรัทธา กับพระหมดศรัทธาในพระพุทธศาสนานี่ เราก็อยากถามโยมว่า โยมศรัทธา กี่โมง โยมศรัทธาตอนไหน โยมศรัทธาอะไร โยมศรัทธาอะไร ถ้าโยมบอกว่าศรัทธาในตัวพระก็เลยหมดศรัทธาไม่อยากเข้าวัดแน่ วัดท่านก็ไม่รู้เรื่องพระพุทธรูปอยู่ในโบสถ์ในศาลาท่านก็จะถามเธอว่า โยม ทำไมโยมไม่มาวัดพระพุทธรูปนะถ้าท่านพูดได้นะ ก็หมดศรัทธากับพระค่ะเอาพระก็พระสิส่วนพระก็หัวปอดพระไปสิ พระพุทธรูปอยู่ในโบสถ์ในศาลาก็ยังรอโยมมากราบมาไหว้อยู่นะถ้าท่านพูดได้นะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยถามว่าโยมหมดศรัทธาหรือไม่ศรัทธาในพุทธศาสนาในพระคือโยมศรัทธาอะไร โยมได้ศรัทธาเรื่องกรรมไหม โยมศรัทธาเรื่อง ผลของกรรมไหม โยมศรัทธาเรื่องมีความเชื่อเรื่องกรรมย่อมเกิดขึ้นกับผู้กระทำไหม โยมมีศรัทธา เกี่ยวกับเรื่อง การตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าว่ามีจริงไหม ศรัทธาในพระพุทธศาสนามีสี่อย่าง สี่อย่างนี้ จึงจะชื่อว่าเป็นเรื่องของคำว่าศรัทธา แต่ถ้าเราบอกว่าไม่ศรัทธาในตัวพระสงฆ์พระสงฆ์ทำผิด ไม่ได้อยู่ ในศรัทธาสี่ข้อเลย ไม่ได้อยู่ในศรัทธาสี่ข้อเลยที่เรากำลังจะหมดศรัทธากันเนี่ย ฉะนั้นนี่เรื่องของกรรมนี่เป็นหนึ่งในเรื่องที่เราต้องศรัทธา โยมจะศรัทธาไม่ศรัทธาในพระสงฆ์หรือไม่พระสงฆ์ก็ตาม โยมต้องเผชิญกับสิ่งที่โยมต้องเจอเหมือนเดิมแม้โยมจะหนีพระแม้โยมจะเบื่อพระแม้โยมจะไม่ทำบุญกับพระแม้โยมจะบอกว่าหมดศรัทธาพระแล้วหนีไปอยู่บนภูเขาหรือหนีกระโดดน้ำไปมุดอยู่ในทะเลก็ตาม โยมก็ไม่พ้นกรรม กรรมที่โยมทำโยมไม่พ้นนะ แม้โยมจะไม่ศรัทธาพระหรือเลิกศรัทธาพระพุทธศาสนา โยมขอเปลี่ยนไปอยู่ศาสนาไอ้นี่ก็แล้วกันอยู่ข้างๆเนี่ยโยมเนี่ยศาสนาที่อยู่ข้างบ้านเนี่ยข้างวัดเนี่ย โอเคโยมไปเปลี่ยนเป็นศาสนาอะไร แต่กรรมที่โยมทำมากับศาสนาพุทธน่ะไม่หายนะ กรรมยังตามตัวโยมไปอยู่เพียงแต่เปลี่ยนเรื่องของกรรมเรื่องของเวรไปเป็นอย่างอื่นแทน อาจจะเรียกอย่างอื่นก็อาจจะไม่เรียกว่ากรรมหรืออาจจะไม่เรียกว่าความชั่วความเลวหรืออาจจะไม่ได้เรียก อะไรต่างๆนานาเหมือนพระพุทธศาสนาก็ได้แต่ศาสนานั้นอาจจะเรียกกรรมหรือความชั่วหรือความเลวที่โยมทำหรือเราทำเนี่ยไปเป็นอย่างอื่นนะเขาอาจจะเรียกอย่างอื่นก็ได้ แต่อย่างน้อยทุกคนแม้โยมจะหมดศรัทธาพระสงฆ์หมดศรัทธาในพุทธศาสนาแต่โยมหนีกรรมไม่พ้นนะ ท่องคำนี้ไว้เลย เราลืมไปหรือเปล่าเรามีกรรมเราจึงได้มาเกิด <laughs> เรามีกรรมมีเคราะห์นะเราจึงได้มาเกิด แล้วเราเกิดมาเพื่อให้หมดเคราะห์หมดกรรมแล้วสร้างคุณงามความดีหนึ่ง ถ้าเราจะเข้าใจเรื่องของกรรมได้นี่นะเรื่องของเคราะห์ได้นี่หนึ่งให้โยมเข้าใจเรื่องของกรรม คนจะเข้าใจเรื่องเคราะห์หรือจะพ้นเคราะห์หรือจะแก้เคราะห์ได้คนนั้นต้องเข้าใจเรื่องของกรรมกรรมมีสองอย่างคือกรรมดีกับกรรมชั่ว กรรมดีคือการกระทำความดีทางกายวาจาใจนำมาซึ่งผลดีกรรมชั่วก็คือสิ่งที่ทำเป็นความชั่วความไม่ดีทางกายวาจาใจนี่คือความทุกข์และความเสื่อมที่เกิดขึ้นสำหรับผู้ทำความชั่วความเลว สำหรับผู้ที่ทำคุณงามความดีเรียกว่ากุศลกรรมกรรมเหล่านี้จะนำมาซึ่งไม่เดือดร้อนและมีแต่ความสุขความเจริญในชีวิตเรียกว่ากรรม ให้โยมทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของกรรมถ้าโยมจะแก้เคราะห์ให้เข้าใจหนึ่งเข้าใจเรื่องของกรรม ว่ามีกรรมดีกับกรรมชั่ว ถ้าเข้าใจเรื่องกรรมดีกับกรรมชั่วแล้วจะทำให้เราเลิกโทษสิ่งภายนอกหันกลับมาหมั่นสร้างเหตุที่ดีแทนเช่น โหยขายของไม่ดีเลย ลูกค้ามาด่าลูกค้าแต่เช้าเลยอย่าไปเซ็นอะไรนี่เปิดร้านปุ๊บมาเซ็นได้ยังไงไปเลยหนีไปเลยหนีไปไกลๆเลยไม่ QR code ไม่สแกนเดี๋ยวบัญชีมาเอาเงินสดมาไม่มีเงินสดกลับบ้านไปเลยไปเอาเงินสดมาซื้อ พูดแบบ สุนัขไม่รับประทานมะนาวไม่มีน้ำกับลูกค้าแบบนี้ ลูกค้าก็ไม่มีสิลูกค้าหายหมดแล้วก็บอกว่าขายของไม่ดี ขายของไม่ดี ลูกค้าไม่มีเลยไม่มีสิด่าเขาเช้าด่าเขาเย็นเขาก็ไม่มาสิ นั่นแสดงว่าโยม มีเคราะห์ใช่โยมมีเคราะห์แน่ๆขายของไม่ดีนี่เพราะโยมมีเคราะห์ โยมมีเคราะห์แน่ๆ อ้าว โยมจะแก้เคราะห์โยมต้องเข้าใจเรื่องกรรมเป็นเรื่องแรกหนึ่งเข้าใจเรื่องกรรมถ้าจะแก้เคราะห์ เข้าใจว่า ใช่ไหมโยมปากการ์ตูนพูดหวานๆกับลูกค้านะอย่าไปด่าลูกค้านะเธอนะโยมอะ ลูกค้าหนีหมดนะแล้วก็มาโทษกรรม เคราะห์มีเคราะห์มีกรรมขายของไม่ดี โยมหนึ่ง ถ้าจะแก้เคราะห์หรือคิดว่ามีเคราะห์โยมต้องเข้าใจเรื่องของกรรมถ้าโยมทำกรรมดีโยมต้องได้ดีถ้าโยมทำกรรมชั่วย่อมได้ชั่วโยมก็ไม่ได้ทำอะไรนี่ไม่ได้ทำอะไรไปด่าลูกค้า อันนั้นแสดงว่าโยมทำกรรมชั่วทางวาจา ใครก็จะมาซื้อ แล้วแถมของเขาบ้างไหมเราอาจจะไม่ลดราคาเราอาจจะแถมหลักการขายเขาไม่ให้ลดราคา เขาให้แถม ถ้าโยมขายของแล้วแถมโยมจะได้เงินเต็ม แต่ถ้าโยมขายของแล้วลดราคาโยมจะได้เงินไม่เต็ม <laughs> ระบายของออกไปเลย ซื้อให้ราคาเต็มแต่แถมได้ระบายของและได้เงินเต็ม ถ้าเราทำกรรมดีแบบนี้เราย่อมได้รับผลดี และเป็นการแก้เคราะห์ในเบื้องต้นคือเข้าใจเรื่องของกรรม ปัจจุบันทำกรรมอะไรอยู่ ไอ้ขายของไม่ดีอย่าไปโทษเคราะห์อย่าไปโทษกรรม ชั่วอย่าไปโทษเคราะห์อย่าไปโทษ อะไรอ่ะ ต้องโทษว่าหนึ่งโยมเข้าใจเรื่องกรรมไหมเข้าใจเจ้าค่ะ กรรมดีอะไรบ้างโยมก็ดีทางกายวาจาใจ ใครสอนมานะดีจังเลยอ่ะท่านหลวงพ่อมหาน้อยอ๋อหลวงพ่อมหาเทพหลวงพ่อมหาน้อยตายไปแล้วค่ะหลวงพ่อมหาเทพท่านสอนมาโอ้โหท่านเป็นครูบาอาจารย์สอนธรรมะดีนะโยมเนาะใช่ค่ะท่านหน้าตาหล่อด้วย อันนี้อาตมาพูดเอง <laughs> นะ โยม ใช่ท่านสอนโยมมาว่าให้ทำความดี ทางกายวาจาใจ อย่าทำความชั่วทางกายวาจาใจ แล้ววันนี้เป็นไงอะโยมขายของไม่ดีเจ้าค่ะ ก็ ทำไมล่ะ ก็ แอบด่าลูกค้านินทาลูกค้าเขารู้เขาเลยไม่มาซื้อ เอาก็ไหนว่ารู้ธรรมะว่าการแก้เคราะห์คือการรู้เรื่องของกฎแห่งกรรมคือการ ถ้าเราทำความชั่วทางกายวาจาใจเราก็ได้รับผลชั่ว มันไม่ใช่เคราะห์มันเป็นผลความชั่วที่เราทำนะโยม ถ้าเราทำความดีทางกายวาจาใจเราก็ได้รับผลดีอันนี้ผลดีจากการทำกรรมดี โยมไหนบอกว่าเข้าใจธรรมะเข้าใจแล้วพูดได้ค่ะแต่ไม่ทำ <laughs> อุ้ยมีโยมชมมา ตั้งแต่ติดตามหลวงพ่อเป็นพระที่เทศและสอนแบบเข้าใจง่ายพูดสุภาพน่าฟังดิฉันติดตามตลอดค่ะจะรอวันที่หลวงพ่อมาพาไปปล่อยปลาอีกนะเจ้าคะ โอ้โหโยม ช่วงนี้ทำอะไรไม่ได้เลยนะ ระบบ ของคณะสงฆ์ทั้งประเทศ มี ความสั่นสะเทือนเกิดปัญหาอะไรที่จะทำให้โยมรู้สึกไม่ดีหรือเข้าใจผิดเพิ่มเติม พระท่านจะหยุดทำ เหมือนหลวงพ่อ ไม่เดี๋ยวไม่พาทำอะไรแล้วเทศอย่างเดียวเทศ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 จนจะตกธรรมาสน์แล้วเนี่ย เทศมาละ3 รอบไม่รู้ว่าโยมเบื่อก็บอกมานะ ถ้าไม่เบื่อเราก็ฟังกันต่อไป เนี่ยโยม ถ้าเราจะแก้เคราะห์เราต้องรู้เรื่องของกรรม กรรมดีทำดีได้ดีกรรมชั่วทำชั่วได้ชั่ว ถูกไหม อ๋อ พูดไปพูดมาพูดถึงเรื่องกรรมดีและทำบุญ การทำบุญติดกัณฑ์เทศบูชาธรรมเป็นบุญเล็กน้อยธรรมดา เราสามารถทำได้บุญนี้เป็นบุญส่งเสริมการเผยแผ่พระพุทธศาสนา หลวงพ่อไม่ได้รับการสนับสนุนจาก รัฐบาล ไม่เคยได้รับการสนับสนุนการเผยแผ่พุทธศาสนาจากรัฐบาลเลย ฉะนั้นหลวงพ่อจะอยู่อย่างไรก็ต้องอาศัยโยมผู้ฟัง โยมสามารถเป็นเจ้าภาพติดกัณฑ์เทศบูชาธรรมผ่านเลขบัญชี 662-670-2297 บัญชีจริงบัญชีอาตมาบัญชีหลวงพ่อ ไม่ใช่บัญชีปลอมไม่ใช่บัญชีม้าบัญชีพระไม่ใช่บัญชีม้าพระไม่ใช่ม้า สามารถร่วมทำบุญได้ เป็นปกติ ทำบุญเล็กน้อยแต่พอดีทำบุญแล้วไม่เสียดายทำบุญแล้วมีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใส การเผยแผ่พุทธศาสนาได้รับการสนับสนุน เป็นค่าใช้จ่ายค่าอินเทอร์เน็ตค่าน้ำค่าไฟค่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการค่าใช้จ่าย จตุปัจจัยที่โยมร่วมบุญบริจาคติดกัณฑ์เทศบูชาธรรมมาส่วนที่เหลือนำไปทำบุญต่อ เดี๋ยวก็ไปซื้อขนมเดี๋ยวก็ไปซื้อข้าวสารแจกเด็กๆแจกญาติโยมนำไปทำบุญต่อไม่ต้องห่วงอาตมาไม่ไป สร้างตึกแน่นอนนะ เพราะว่าเป็นพระธรรมดาธรรมดาอยู่กับโยมนะ อะไรร่วมบุญได้เราก็ร่วมไปโยมนี่เล็กน้อยตามสมควรนะ ไม่บังคับไม่ป้นโยมนะแล้วแต่ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาญาติโยมนะ นี่ ถ้าจะแก้เคราะห์ต้องรู้เรื่องของกรรมเป็นเบื้องต้น ถ้าโยมไม่รู้เรื่องของกรรมเนี่ย โยม แก้เคราะห์ ไม่ได้หรอก แก้เคราะห์ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ไปพูดเรื่องแก้เคราะห์ที่ทำพิธีนะไม่ได้เกี่ยวกับพิธีเลยอันนี้แก้เคราะห์ตามหลักพระพุทธศาสนาคือหนึ่ง ก่อนจะแก้เคราะห์ แล้วก่อนจะรู้ว่าสิ่งนั้นมันเป็นเคราะห์ เอาเรื่องของกรรมไปพิจารณา ว่าเรื่องที่มันเกิดว่าโยมว่ามีเคราะห์มีเคราะห์มันเป็นกรรมที่เราทำเองด้วยกายวาจาใจแล้วเกิดผลชั่วหรือเปล่าแล้วไปบอกว่าเคราะห์อาจจะไม่ใช่เคราะห์ก็ได้ อาจจะเป็นฝีมือเรา ทำเองแล้วก็ไปโทษเคราะห์ ถ้าเราจะหยุดเคราะห์คือหยุดทำชั่วหยุดทำบาปเราก็ไม่มีเคราะห์แล้วอ่ะ สอง ทำบุญใหม่สร้างบุญใหม่ให้ใหญ่กว่าบาปเก่า เนี่ยเหมือนโยมพูดถึงว่าโอ้โห เมื่อไรหลวงพ่อจะพาไปปล่อยปลาหน้าเขียง บางคนมีเคราะห์ เจ็บป่วยไข้ไม่สบายออดออดแอดแอด เป็นเพราะไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมาเยอะ แก้เคราะห์เบื้องต้นคือหยุดทำบาปหรือเป็นคนมีศีล ถ้าเราหยุดฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหรือมีศีลเราก็อยู่ของเราปกติ ถ้าให้ดีกว่านั้นถ้าจะแก้เคราะห์คือการทำบุญที่ยิ่งใหญ่กว่าบาปที่เราเคยทำเช่น เราฆ่าปลาเนี่ย ฆ่าปลาทำอาหารวันละตัวเดือนหนึ่งฆ่า30ครั้งแสดงว่าฆ่าเดือนละ30ตัว เราหยุดฆ่าสัตว์ตัดชีวิตรักษาศีล เสร็จแล้วเราไปปล่อยปลาหน้าเขียง เราหยุดฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหยุดฆ่าปลาหยุดฆ่าสัตว์เสร็จแล้วเราไปปล่อยปลา ปล่อยไปเลย3เท่าของปลาที่เรากินเดือนหนึ่ง30 ตัว3เท่าก็90 ตัวปล่อยไปเลย90 ตัว ทำบุญที่ยิ่งใหญ่กว่าบาปเดิมที่เคยทำแทนที่จะไปสะเดาะเคราะห์แทนที่จะไปให้พระอาบน้ำมนต์รดน้ำมนต์หรือทำพิธีสะเดาะเคราะห์แก้กรรม อย่างพิธีนั้นเป็นพิธีของพราหมณ์ แต่ในพิธีในพุทธศาสนาเราแก้กรรมเนี่ยพระพุทธศาสนาสอนให้เราสร้างกรรมดีใหม่ ให้มีกำลังแห่งความดีมากกว่ากำลังบาปในอดีต บาปในอดีตมันแรงมากเราต้องทำความดีในปัจจุบันให้แรงยิ่งกว่าบาปที่เคยทำ หลวงพ่อเคยพูด โยม ถ้าเราเคยทำบาปมาหรือมีเคราะห์นะ เราต้องหยุดทำบาปนั้นเพื่อลดเคราะห์เสร็จแล้วทำความดีมากกว่าเดิม ความดีหรือบุญที่มากกว่าบาปหรือเคราะห์ที่ทำไปมันจะลดทอนกำลังบาปกำลังชั่วให้มันลดลงนะโยมนะให้มันเบาลง ก็เปรียบเสมือนกับการเติมน้ำดีจำนวนมากลงไปในแก้ว ในแก้วนั้นมีเกลือเพียงเล็กน้อย เกิดความเค็มเรียกว่าน้ำเกลือน้ำเค็ม ความชั่วก็คือเกลือที่มันเค็มความดีก็คือน้ำสะอาดที่เราเติมลงไป ถ้าเกลือที่มันเค็มอ่ะ น้ำสะอาดเรานิดหน่อยก็คือเราทำบุญทำความดีนิดหน่อย แล้วบาปหรือความเค็มมันยังเยอะอยู่ยังไงมันก็เค็ม แต่ถ้าอยากให้ความเค็มมันเจือจางเติมน้ำสะอาดน้ำดีลงไปเยอะๆนะโยมนั่นก็เหมือนกับการที่เราทำความดีหรือทำบุญทำกุศล เราทำความดีหรือทำบุญไปมากๆเพื่อให้กำลังบาปนั้นมันลดลง ก็เหมือนกับการเติมน้ำดีลงไปในน้ำเกลือเพื่อให้ความเค็มของเกลือมันลดลงเติมไปเติมมาแน่นอนเอาไปพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ก็จะเจอโซเดียมหรือเกลืออยู่ในน้ำนั้นแต่มันนิดหน่อยเท่านั้นเองนอกนั้นก็มีแต่น้ำเติมไปเติมมา เกลือมันอาจจะหายเค็มก็ได้ เหมือนความชั่วที่ทำเหมือนเกลือที่มันเค็ม เราทำความดีก็คือน้ำเติมลงไป กรรมและความชั่วนั้นเนี่ยมันอาจจะลดลงลดลงจนกลายเป็นความดีก็ได้นะโยมเป็นบุญเป็นกุศลนะ การทำบุญใหม่ให้ยิ่งใหญ่กว่าบาปเก่า คือการทำความดีเพิ่มเติมลงไป นี่คือการแก้เคราะห์ใน พระพุทธศาสนา แทนที่จะไปสะเดาะเคราะห์ตรงนั้นตรงนี้เสียเงินค่ายกครูแก้เคราะห์เท่านั้นเท่านี้ ขี้เกียจอาบน้ำก็เลยไปให้หลวงพ่อที่วัดอาบน้ำให้ ไปอาบน้ำมนต์1ขัน10ขัน1โอ่ง รู้สึกดีเหลือเกินมีคนอาบน้ำให้กลับมาเคราะห์เหมือนเดิมก็ยังดื่มเหล้าเมาสุราอยู่ยังไปตีหัวเขาอยู่เลย ปากยัง ช็อตช็อตช็อตอยู่เลย มันจะกลายเป็นความดีได้อย่างไร ไปรดน้ำมันไปรดน้ำมันแหมรดน้ำมันก็เผาสิไปรดน้ำมนต์อยู่9วัด10วัดกลับมายังปากดีเหมือนเดิม ยังทำชั่วเหมือนเดิม อ่ะแล้วกรรมดี น้อยนิด แต่ยังทำบาปทำกรรม นี่ไปทำอาบน้ำมนต์มาแล้วไป รดน้ำมนต์มาแล้วไปทำความ นั่นนี่มาแล้วกลับบ้านยังเหมือนเดิม กลับบ้านยังเหมือนเดิม แล้วกรรมมันจะลดได้ยังไงถูกไหมหลวงพ่อพูดถูกไหม กรรมมันก็ไม่ลดสิเพราะเราเนี่ย ยังวนเวียนอยู่กับกรรมกับบาปที่ทำอยู่ ฉะนั้นแล้วเนี่ย การแก้เคราะห์ที่ดีที่สุดคือการลดการทำบาปหรือลดกรรมที่กำลังทำอยู่เสร็จแล้วทำกรรมดีเพิ่มเติมให้มากกว่าบาปที่ทำอยู่ ในพระพุทธศาสนาโอ้โหหลวงพ่อขึ้นกลอนนี้ทุกวันเลย อันทานศีลภาวนาอย่าลดละอุตสาหะสืบสร้างทางสวรรค์คงจะถึงพระนิพพานมินานวันแสนสุขสันต์สิ้นทุกข์หมดโรคภัย บุญกิริยาวัตถุอยู่3อย่างนะคือทานศีลภาวนา อย่าลดละ ทำให้ได้ทุกวัน ท่องคำนี้เลย ถ้าเราอยากจะแปลความดีให้เป็นบุญนะ ทำความดีให้เป็นบุญที่ไม่ใช่ทำความดีทั่วไปนะ ทำความดีทั่วไปอย่างต่างๆนี่ยังเป็นบุญน้อยแต่ทำความดีให้เป็นบุญที่เป็นบุญมากบุญสำคัญ3อย่างเลยนะ1ให้ทาน2รักษาศีล3เจริญภาวนา ให้ทาน ก็เหมือนโยมทำบุญติดกันเทศบูชาธรรมนี่แหละเขาเรียกว่า ถวายจตุปัจจัยเป็นทานเพื่อบูชากันเทศ ที่หลวงพ่อเทศ โยมร่วมบุญติดกันเทศบูชาธรรมกันนะ อ่ะนี่คือการให้ทาน สละปัจจัย การให้ทานทานะคือการให้นี่คือการสละสิ่งของ ต้องใช้คำว่าสละสิ่งของของตนนะสละสิ่งของของตนเพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่น เช่น การทำบุญตักบาตร การบริจาคทรัพย์ ช่วยเหลือผู้ยากไร้ การให้ธรรมะเป็นทาน ให้ธรรมะหรือเทศเองไม่ได้ อาศัยพระท่านเทศแทนด้วยการนิมนต์พระมาเทศแล้วถวายจตุปัจจัยกัณฑ์เทศบูชาธรรม เหมือนหลวงพ่อเทศ เทศทุกเช้า เทศทุกค่ำ โยมก็ทำบุญบริจาค จตุปัจจัยถวายกัณฑ์เทศ โยมเทศไม่เป็นหรอกแต่โยมอยากได้บุญกับหลวงพ่อมหาเทพ ท่านพระมหานรินทร์เทพนรินโทหลวงพ่ออยากได้บุญด้วย หลวงพ่อขอถวายจตุปัจจัยกัณฑ์เทศกับการที่หลวงพ่อได้เทศทุกเช้าขอโยมได้บุญจากการเทศของท่านด้วยนะเจ้าคะนี่ถวายกัณฑ์เทศ ฉะนั้นเหล่านี้ชื่อว่าเป็นทานที่สูงที่สุดคือการให้ธรรมะ การเทศ หรือเราบูชาการเทศทำบุญด้วยการเทศ การให้ทานช่วยลดอะไรลดความเห็นแก่ตัวและความตระหนี่ ความเห็นแก่ตัวและความตระหนี่เป็นมลทินของผู้มีบุญ มลทินก็คือสนิมที่มันเกาะกินใจ มลทินคือสนิมที่เกาะกินใจเรา มลทินคือความตระหนี่ความขี้เหนียว เหล่านี้เป็นมลทิน มลทิน เพราะฉะนั้นมลทินคือสิ่งที่เรา ทำเป็นมลทินเนี่ยทำจนเป็นมลทินเป็น เกาะกินใจเป็นสนิมเกาะกินเราเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ ไม่ควรจะมีในเราความตระหนี่ความขี้เหนียว มัจฉริยะนี่ถือว่าเป็นมลทินที่เป็นสนิมเกาะกินเราอะเราก็เคาะเคาะเคาะมันออกด้วยการให้ทานสละจตุปัจจัย เพราะนั้นการให้ทานเสียสละจตุปัจจัยเป็นการทำบุญเพิ่มเติมเสริมบุญขึ้นมาให้เกิดความดี ให้เกิดเป็นบุญเป็นบารมีให้เกิดมีขึ้น บุญและความดีที่เราทำเราสร้าง ไม่ไปไหน เราสร้างเราทำบุญความดีบุญเหล่านั้นก็เกิดผลกับเราเอง อ่ะ วันนี้ถ้ายังไม่ได้ไปไหนนี่ฟังต่อตอนที่2นะโยมนะอย่าลืมนะ การแก้เคราะห์ในแนวพุทธ เคราะห์ การแก้เคราะห์คือต้องเข้าใจเรื่องของกรรมก่อน อะไรกรรมดีอะไรกรรมชั่ว กรรมดีให้ผลความสุขกรรมชั่วให้ผลความทุกข์ เราเข้าใจเรื่องเคราะห์เราบอกว่าเป็นเคราะห์มันอาจจะเป็นเพราะกรรมที่เราทำหรือเปล่ามันไม่ใช่เคราะห์ มันเป็นสิ่งที่เราทำแล้วถูกให้ผลเป็นวิบากกรรมที่ทำในปัจจุบัน อย่าลืมร่วมบุญติดกัณฑ์เทศบูชาธรรมเด้อ 662-670-2297 บัญชีธนาคาร ตัวจริงของหลวงพ่อ 662-670-2297 พระมหานรินทร์เทพนรินทร์ไทยนรินโทหรือพระมหานรินทร์เทพธงชัยโยมสามารถร่วมบุญติดกัณฑ์เทศบูชาธรรม สละจตุปัจจัยติดกัณฑ์เทศบูชาธรรมผ่านเลขบัญชีนี้ได้ เป็นชำระหนี้สงฆ์ค่าน้ำค่าไฟอุปถัมภ์ภัตตาหาร ดูแลการเผยแผ่ธรรมการเดินทางของหลวงพ่อ เราได้ทำบุญเสียสละจตุปัจจัยติดกัณฑ์เทศบูชาธรรม จตุปัจจัยเหล่านี้ไปเกี่ยวข้องกับการเผยแผ่ หลวงพ่อเป็นนักเผยแผ่เป็นนักเทศไปไหนก็เทศเจอใครก็เทศเจอใครก็พูดเจอต้นไม้ก็เทศเจอแมวก็เทศเจอหมาก็เทศเจอใครก็เทศเทศหมดเลย เราเป็นนักเทศนักให้ธรรมะ อะไรที่เป็นสิ่งที่ดีเราก็อยากนำเสนออยากพูดกับโยมทุกคนทุกท่านเลย เทศให้พระฟังเทศให้เณรฟังเทศให้โยมฟัง การที่โยมได้ ถวายจตุปัจจัยติดกัณฑ์เทศบูชาธรรมคือสนับสนุนการเป็นนักแสดงธรรมนักเทศของหลวงพ่อนั่นแหละ บุญก็เกิดขึ้นจากการที่หลวงพ่อได้ไปเทศให้คนเลิกทำบาปให้คนทำดีให้คน เสียสละให้คนรู้สึกดีให้คนทำดีทำบุญต่อไป การที่คนละความชั่วและทำความดีบุญก็เกิดกับเราเพราะเราเป็นคนไปสอนให้เขาหยุดทำบาปทำกรรมและทำความดี ผลแห่งความดีก็เกิดกับเขาเราผู้แนะนำเขาหรือเทศให้เขาฟังเราก็ได้รับผลดีโยมเป็นผู้อุปถัมภ์ติดกัณฑ์เทศบูชาธรรมหลวงพ่อโยมก็ได้รับผลบุญเหล่านี้เป็นทอดๆไปด้วยนะ เดี๋ยวเราไปต่อตอน2อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะ